ท่ามกลางการแข่งขันแย่งท็อปโฟร์ที่ดุเดือดอย่างยิ่งในการแข่งขันนัดสุดท้ายของฤดูกาลซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็ได้คำนวณผลการแข่งขันในเกมสุดสัปดาห์นี้ออกมาแล้ว วันนี้ SO Report by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูกันดีกว่าว่า ผลลัพธ์ที่ออกมานั้นจะเป็นอย่างไรกัน แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับหากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ เกมพรีเมียร์ลีกทั้ง สิบ คู่ในนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้นั้น จะทำการแข่งขันพร้อมกันในคืนวันอาทิตย์นี้ ตอนสี่ทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทย เพื่อไม่ให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกัน สำหรับตำแหน่งแชมป์และรองแชมป์นั้นได้ตัดสินกันไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือการแข่งขันเบียดแย่งพื้นที่ฟุตบอลยุโรป ไม่ว่าจะเป็นโควต้าที่จะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า หรือยูโรปาลีกก็ตาม ล่าสุดซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของทางฟุตบอลเว็บเพจก็ได้ทำการคำนวณผลการแข่งขันในนัดสุดท้ายออกมาแล้ว และเรามาดูกันดีกว่าว่าบรรดาทีมที่มีลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปนั้นจะมีทีมใดดีใจหรือเสียใจอย่างไรกันบ้าง อันดับที่แปด ท็อตแนมฮอตสเปอร์ สเปอร์ต้องมาเจอกับโปรแกรมหนักในนัดสุดท้าย เมื่อต้องยกพลบุกไปเยือนถิ่น King Power Stadium ของทางเลสเตอร์ซิตี้ที่กำลังลุ้นแย่งท็อปโฟร์กับทางเชลซีและลิเวอร์พูลอยู่ อย่างไรก็ตามซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็คำนวณออกมาว่าเกมนี้จะลงเอยด้วยผลเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ทำให้สเปอร์ร่วงจากอันดับที่เจ็ดของตาราง และจบซีซั่นด้วยอันดับที่แปด ชวดตั๋วไปเล่นยูโรปาลีกในฤดูกาลหน้า อันดับที่เจ็ด อาร์เซนอล ทีมของมิเกลอาร์เตต้าเร่งเครื่องขึ้นมาอย่างร้อนแรงในช่วงท้ายฤดูกาล หลังเก็บชัยชนะมา สี่ นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกจนไต่อันดับขึ้นมาอยู่ที่ เก้า ของตาราง และมีลุ้นไปเล่นถ้วยใบเล็กของยุโรป เกมนัดสุดท้ายพวกเขาจะเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของไบรตัน และซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็คำนวณว่าพวกเขาจะคว้าชัยชนะไปได้เป็นเกมนัดที่ ห้า ติดต่อกัน เฉือนเอาชนะได้แบบหวุดหวิด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ขยับจากอันดับที่ แปด แซงหน้าสเปอร์มาจบบนอันดับที่ เจ็ด พร้อมคว้าตั๋วไปเล่นยูโรปาลีก อันดับที่ หก เวสต์แฮมยูไนเต็ด ก่อนหน้านี้เวสต์แฮมเคยขึ้นไปรั้งถึงท็อปโฟร์ได้อยู่พักหนึ่งเลยด้วยซ้ำ ก่อนจะมาแผ่วปลายในช่วงท้ายซีซั่นจนหล่นมารั้งเพียงอันดับที่ หก ของตาราง เรียกได้ว่าลอยลำสำหรับโควต้ายูโรปาลีกแต่ก็ไม่มีลุ้นจะไปเตะแชมเปี้ยนลีกแล้วทั้งนี้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็คำนวณว่าทีมของเดวิดมอยส์จะปิดซีซั่นได้อย่างงดงามด้วยการเปิดสนามลอนดอนสเตเดียมเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ สองประตูต่อศูนย์ แต่อันดับพวกเขาจะไม่ขยับไปไหน อันดับที่ห้า เลสเตอร์ซิตี้ อันที่จริงแล้วก่อนเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลจะเริ่มต้นขึ้น เลสเตอร์ที่รั้งอยู่ในอันดับที่ ห้า ยังคงมีลุ้นกลับไปติดท็อปโฟร์อีกครั้ง หลังมีแต้มเท่ากับลิเวอร์พูลโดยเป็นรองเพียงประตูได้เสีย และตามหลังเชลซีทีมในอันดับที่ สาม อยู่เพียงคะแนนเดียวเท่านั้น ดังนั้นหากพวกเขาหวังจะขยับอันดับให้สูงกว่านี้ ก็จำเป็นจะต้องคว้าชัยชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้น แต่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็ชี้ว่าทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์จะสะดุดเสมอกับสเปอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง จบเพียงอันดับที่ ห้า ของตารางเป็นปีที่ สอง ติดต่อกัน อันดับที่ สี่ เชลซี ทีมของโทมัส ทูเคิลกุมความได้เปรียบเหนือกว่าคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลและเลสเตอร์ซิตี้หลังมีคะแนนตุนเอาไว้มากกว่าอยู่หนึ่งแต้มรั้งอันดับที่ สาม ของตาราง แต่สุดท้ายซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็เชื่อว่าพวกเขาจะมาสะดุดในเกมนัดสุดท้าย เมื่อต้องไปเยือนทีมแกร่งอย่างแอสตันวิลล่าและจะทำได้เพียงการเสมอกลับออกมา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง จนร่วงลงมาจบบนอันดับที่ สี่ ของตาราง แต่นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า อันดับที่ สาม ลิเวอร์พูล ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลที่เคยเจอปัญหารุมเร้าอย่างหนักในฤดูกาลนี้ และหล่นไปอยู่กลางตารางในบางช่วง จนถูกกูรูทั้งหลายกาชื่อว่าหมดสิทธิ์ลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วด้วยซ้ำทว่าพวกเขาก็มาเร่งเครื่องในช่วงท้ายของซีซั่นได้อย่างเหมาะเจาะ หลังเก็บชัยชนะมาติดต่อกัน สี่ นัด โดยยิงได้ถึง สิบเอ็ด ประตู และเสียไปแค่ สาม ลูกเท่านั้น ในเกมสุดท้ายพวกเขาจะได้กลับมาเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซซึ่งซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็คำนวณว่าพวกเขาจะคว้าชัยชนะไปได้แบบเบาๆสองประตูต่อศูนย์ เมื่อรวมกับผลการแข่งขันในคู่ของเชลซีและเลสเตอร์ที่เป็นใจแล้ว มันก็ทำให้ลิเวอร์พูลขยับทำแต้มแซงขึ้นมาจบในอันดับที่ สาม ได้อย่างสง่างาม พร้อมตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้ตามเป้าหมาย ส่วนอันดับที่ หนึ่ง และอันดับที่ สอง นั้น ตายตัวตั้งแต่ก่อนเริ่มการแข่งขันเกมนัดนี้แล้ว ซึ่งก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามลำดับ โดยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็คำนวณว่าซิตี้จะปิดซีซั่นด้วยการเอาชนะเอเวอร์ตัน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนยูไนเต็ดก็บุกไปเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ด้วยสกอร์เดียวกัน นั่นจะทำให้เอเวอร์ตันหล่นไปรั้งอันดับที่ สิบ ของตาราง ส่วนลีดส์ยูไนเต็ดจะจบในอันดับที่ เก้า แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ